อเมริกาในขณะนี้ต้องการแสดงแสนยานุภาพเพื่อมาประจันกับจีนในขณะนี้ท่านผู้ชมครับธรรมดาแล้วพื้นภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจากญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมโอกินาวาเกาะกวมไล่ลงมาเรื่อยๆนะฮะไล่ลงมาทางจีนไล่ลงมาเรื่อยๆผ่านปักกิ่งผ่านเทียนจินผ่านกวางโจวผ่านฮ่องกงนะลงมาทางเอเชียแปซิฟิกจะมีกองเรืออยู่กองเรือเดียวชื่อกองเรือที่7 Seven Fleet อเมริกานี่จะมีกองเรือหลายกองเรือกองเรือที่ 7 อยู่ที่นี่กองเรือที่ 5 อยู่ที่โน่นกองเรือที่ 5 รู้สึกจะอยู่ที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกองเรือที่ 6 จะอยู่ทางมหาสมุทรแอตแลนติกทางเหนือกองเรือที่ 7 ปรากฏว่าเป็นครั้งแรกท่านผู้ชมครับเป็นครั้งแรกเลยนะในประวัติศาสตร์ที่อเมริกาส่งกองเรือมา2ลำกองเรืออันแรกชื่อกองเรือ Nimitz USS Nimitz อันที่ 2 เรียกว่า USS Ronald Reagan ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาวุธและยุทโธปกรณ์ระบุว่า2ลำนี้นิมิตส์กับโรนัลด์รีแกนเป็นเครื่องบินเครื่องบรรทุกเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดแล้วก็เอาเรือคือกองเรือหนึ่งกองเรือหนึ่งเรือบรรทุกเครื่องบินจะมีกองเรือประกอบจะมีเรือพิฆาตมีเรือดำน้ำมีเรือประจันบานมาเป็นฝูงเลยนะฮะเขาบอกว่าปริมาณเรือที่มาอยู่ในเอเชียแปซิฟิกวันนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ 60% ท่านผู้ชม 60% 60% ตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าปริมาณสมมติว่าเรืออเมริกามีทั้งหมด100ลำเนี่ยส่งมาแล้ว60ลำมาประจำอยู่ในตะวันออกทางทะเลจีนตอนใต้ประเทศจีนเพิ่งซ้อมรบจบไปเมื่อประมาณวันที่5กรกฎาคมตอนนี้อเมริกามาแล้วนะฮะและอเมริกาต้องการแสดงแสนยานุภาพก็เลยเกิดวิวาทะทางวาจาขึ้นมาวิวาทะอเมริกานี่ถ่ายรูปกองเรือตัวเองเลยนะและเผยแพร่ไปทั่วโลกเลยนี่นะ เรือบรรทุกเครื่องบินนิมิตส์นี่นะเรือบรรทุกเครื่องบินโรนัลด์รีแกนนี่นะอยู่ในทะเลจีนตอนใต้เพื่อพิสูจน์ให้เห็นนะว่าจีนไม่ได้มีแสนยานุภาพสามารถข่มขู่ใครได้อเมริกามาแล้วเหมือนกับคาวบอยขี่ม้าเข้ามานะช่วยประชาชนที่ถูกกดขี่ข่มเหงตามหนังคาวบอยที่เราเคยเห็นดูอยู่นะฮะจีนเองก็ไม่ใช่ย่อยเพราะจีนวันนี้ไม่ใช่จีนแต่ก่อนจีนวันนี้เป็นจีนปากไวปากกล้ากัดเจ็บนะฮะไม่สงวนคำพูดเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็พูดออกมาบอกว่าไม่เป็นไรมาเถอะจีนกำลังเลือกดูว่าจะใช้จรวดแบบไหนถล่มกองเรือของอเมริกาเพราะว่าจีนได้คิดค้นจรวดที่ถล่มกองเรือได้หลายประเภทยังไม่รู้จะเลือกแบบไหน <laughs> ผู้ชมนึกออกไหมฮะยังไม่ทันไรเลยเมื่อวานนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อวานนี้ปูตินกับสีจิ้นผิงออกมาละออก video conference เลยออกไปทั่วโลกเลยประกาศจับมือเป็นพันธมิตรเราจะไม่แยกแจกจากกันเราต้องจับมือร่วมกันต่อสู้กับศัตรูที่กำลังจะรุกรานอธิปไตยรุกรานสิทธิของเราที่อยู่ในที่ต่างๆเราจะไม่ยอมถอยเอาละสิท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าผมเคยพูดแล้วพี่คิมจองอึนผมอยู่ตรงไหนตอนนี้นะพี่คิมจองอึนผมก็นั่งหัวร่อร่าตอนนี้เพราะตัวเอง ก็มีอาวุธนิวเคลียร์ละตอนนี้พร้อมที่จะรบผมมองว่าในขณะนี้เกมอันนี้เป็นเกมที่บลัฟกันไปบลัฟกันมาและอเมริกาก็กำลังสร้างเพื่อนเพิ่มอีกคนหนึ่งละคืออินเตอร์เดียโมดีหลังจากที่มีการปะทะกันนะฮะบนเทือกเขากาลาวานที่ทำให้ทหารอินเดียตายไป20 กว่าคนทหารจีนคงมีตายหลายคนเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ระบุให้ชัดว่าเป็นใครก็ปรากฏว่ามุขมนตรีรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนายหวังอี้โทรศัพท์ไปหาที่ปรึกษาความมั่นคงของประธานาธิบดีโมดีแล้วก็ปรับความเข้าใจกันจนกระทั่งในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ถอยออกจากจุดพิพาทกันออกไประยะหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากันขึ้นมาอีกแต่ปรากฏว่าพรรคจนตะของนายโมดีพรรคฮินดูก็ระดมความเป็นชาตินิยมขึ้นมาระดมความเป็นชาตินิยมมาประกาศบอยคอตไม่ยอมให้มีแอป TikTok ไม่ยอมให้มีแอป WeChat นะฮะไม่ยอมให้มีโน่นไม่ยอมให้มีนี่สินค้าของจีนไม่ให้ขายทั้งที่โทรศัพท์มือถือ vivo นะฮะโทรศัพท์มือถือของจีนเข้าไปตีโทรศัพท์มือถืออินเดียจนกระทั่งเดี้ยงเลยไม่สามารถจะขายออกเพราะราคาถูกกว่าคุณภาพก็ดีกว่าอินเดียก็เลยใช้ความเป็นชาตินิยมนะฮะบอยคอตสินค้าจีนหมดทุกอย่างเพียงแต่ว่าผมยังสงสัยว่าไอ้เสื้อที่ใส่ว่าบอยคอต China เนี่ยสั่งทำมาจากจีนหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะแต่ผมจะไม่ประหลาดใจถ้ามีการสั่งทำมาจากจีนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอเมริกาเลยถือโอกาสเข้ามาสวมตัวเองเข้าไปสวมตัวเองยังไงบอกอินเดียอเมริกาบอกอินเดียแล้วบอกว่าถ้ามีเรื่องกับจีนไม่ต้องกังวลอเมริกาจะเข้ามาช่วยเห็นหรือยังท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มแล้วนะท่านผู้ชมเริ่มจะเปิดหน้าชกกันแล้วนะไม่เหมือนแต่ก่อนนะฮะไม่เหมือนแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยสมัยสงครามหรือการยุทธศาสตร์ของการปะทะกันเนี่ยเขาเรียกว่า escalation คือการเพิ่มดีกรีขึ้นไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดจากการเอาเรือไปแล่นจากการเอาเครื่องบินไปบินเริ่มเพิ่มมาละเพิ่มเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาอีกลำหนึ่งเพิ่มกองเรือเข้ามาจีนก็ซ้อมรบอยู่แล้วจีนก็ เล่าให้ฟังบอกว่าเฮ้ยผมกำลังเลือกจรวดที่จะยิงเรือคุณไม่รู้จะใช้ยี่ห้อไหนดีเพราะมีอยู่หลายยี่ห้อที่คิดเห็นไหมมันเริ่มแรงมาทีละนิดทีละนิดและจู่ๆปูตินกับสีจิ้นผิงก็ประกาศให้โลกรู้เลยเฮ้ยมึงใส่ม้าเข้ามากูสองคนจับมือกันเกาหลีใต้ทำยังไงเกาหลีใต้ก็แบะแบะแบะเกาหลีใต้ไม่อยากเกิดสงครามญี่ปุ่นล่ะญี่ปุ่นก็แบะแบะแบะเหมือนกันนะเพราะว่าทุกคนที่มันแบะแบะเพราะว่าทุกคนมันเจ็บตัวเรื่องโควิดจีนไม่แคร์เพราะจีนถือว่าจีนเขาปราบโควิดได้ระดับหนึ่งแล้วและจริงๆแล้วท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมฟังรายการผมมาตลอดเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดผมเคยพูดมาตลอดเวลาว่าสงครามระหว่างจีนกับอเมริกานั้นมีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าอเมริกานั้นเขาพิจารณามาตลอดเวลาเลยว่าเขาวิเคราะห์มาตั้งแต่สมัยโน้นสมัยก่อนที่สีจิ้นผิงจะขึ้นมาว่าในที่สุดแล้วศัตรูของอเมริกานั้นก็คือจีนและปรากฏว่าล่าสุดนายผู้อำนวยการ FBI นะฮะนายวเรนี่นะฮะก็ออกมา ให้สัมภาษณ์หรือว่าเป็นกล่าวสุนทรพจน์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากกล่าวหาจีนว่าจะต้องเผชิญหน้ากับจีนต้องปะทะกับจีนตั้งหน่วยเฉพาะกิจพิเศษมาตรวจสอบนะฮะการทำสปายของจีนโดยที่จีนทาง FBI อ้างว่าจีนนั้นใช้นักวิทยาศาสตร์จีนใช้นักศึกษาจีนใช้การแลกเปลี่ยนนักวิทยาศาสตร์มาเป็นคนขโมยข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีกรณีแบบนี้เนี่ยอยู่ในมือเป็นพันพันกรณีเขากำลังเร่งดำเนินการอยู่ผิดปกติมากจู่ๆผู้อำนวยการ FBI ออกมาพูดแบบนี้ก็แสดงว่าความขัดแย้งมันถึงขั้นเปิดหน้าชกกันแล้วนะท่านผู้ชมทีนี้ท่านผู้ชมครับเรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำกับกองเรือที่ประกอบเรือบรรทุกเครื่องบินอีกเป็นหลายสิบเรือหลายสิบลำเรือเลยเรือใหญ่ๆทั้งนั้นไม่ใช่เรือเล็กๆนะฮะไม่ใช่เรืออย่างที่เราเห็นที่เวียดนามที่ลาวหรือที่เขมรหรือที่ประเทศไทยเรือของเขาใหญ่มีทั้งขีปนาวุธนะมีทั้งจรวดโทมาฮอคมีทั้งอาวุธที่ทันสมัยหมดแล่นอยู่ในพื้นภูมิภาคเอเชียใต้และจีนเองก็มีเครื่องบินมีเรือจีนก็ต้องประจันต้องอาจจะต้องตั้งอะไรกันมามึงเข้ามาย่านนี้มาเจอกูแน่นอนท่านผู้ชมครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ไหมผมถามอย่างนี้เกิดขึ้นได้ครับท่านผู้ชมเราเดินเฉยๆเรายังสะดุดหัวแม่เท้าเราหกล้มได้เลยนับประสาอะไรกับอาวุธยุทโธปกรณ์เกิดมีเครื่องบินลำหนึ่งบินขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วเรดาร์จับไม่ได้ปรากฏว่าเรดาร์จับได้มาใกล้เข้ากองเรือนี้แล้วกองเรือนั้นยิงจรวดขึ้นไปตัวหนึ่งไปทำลายเครื่องบินอันนั้นไปเดี๋ยวไอ้ตรงฝั่งชายฝั่งจีนทางภาคตะวันออกก็กดปุ่มจรวดก็ยิงเข้ามาทำลายท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดหนึ่งเราอันตรายจากโควิด -19 ของเมืองไทยเนี่ยกำลังภาวนาเช้าภาวนาเย็นไม่รู้ว่าจะมีรอบสองอีกหรือไม่ภาวนาขออย่าให้มีในขณะเดียวกันก็มีความขัดแย้งทางทหารของช้างสาร2ตัวนะฮะต้องบอก3ตัวแล้วบวกรัสเซียเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะฮะบวกลูกช้างอีกตัวหนึ่งก็คือเกาหลีเหนือนะแล้วก็บวกช้างจากทางเปอร์เซียอีกตัวก็คืออิหร่านเพราะฉะนั้นแล้วในขณะนี้ท่านผู้ชมอย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันสงบเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ